สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทดสอบวัดผลปลายปีในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ วิธีทำก็คุณครูจะอ่านนะคะ อ่านคำถาม แล้วก็อ่านตัวเลือกให้เด็กๆได้ฟังกัน หลังจากที่เด็กๆได้ฟังแล้วนะคะ เด็กๆก็เลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อนะคะ เพียง1ตัวเลือกแล้วเขียนลงในสมุด ตัวเลือกมีด้วยกัน 4 ตัวเลือกนะคะ มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู เด็กๆก็เลือกคำตอบที่เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เขียนลงในสมุดเลย แบบทดสอบวิชาภาษาไทยนี้นะคะ มีด้วยกัน 15 ข้อ 30 คะแนนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดมีคำที่เขียนผิด กอไก่ สอน พวง ขอไข่ เสียง เฉย คอควาย ตับ รั้ว งองู เซ็น ครัว ข้อใดมีคำที่เขียนผิด กอไก่ สอน พวง ขอไข่ เสียง เฉย คอควาย ตับ รั้ว งองู เซ็น ครัว ข้อ 2 คำในข้อใดเป็นคำในมาตรากอกาทั้งหมด กอไก่เชียงใหม่ ไปเที่ยว ขอไข่ขรุขระมะไฟ คอควายว่ายน้ำดำหัว งองูอาทรปูนา คำในข้อใดเป็นคำในมาตรากอกาทั้งหมด กอไก่เชียงใหม่ไปเที่ยว ขอไข่ขรุขระมะไฟ คอควายว่ายน้ำดำหัว งองูอาทรปูนา ข้อ 3 คำในข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวกันทั้งสองพยางค์ กอไก่ ระฆัง ขอไข่ไขว่ห้าง คอควายกรองหนัง งองูผ้าห่ม คำในข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวกันทั้งสองพยางค์ กอไก่ ระฆัง ขอไข่ไขว่ห้าง คอควายกรองหนัง งองูผ้าห่ม ข้อที่ 4 ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด กอไก่ น้ำหวานเป็นคนขยันหมั่นเพียร ขอไข่ คุณฝนเดินชนต้นไม้เมื่อวานซืน คอควายผลไม้สุกมีรสหวานชื่นใจจริงๆ งองู คุณแม่ไปซื้อของที่ตลาด ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด กอไก่ น้ำหวานเป็นคนขยันหมั่นเพียร ขอไข่ คุณฝนเดินชนต้นไม้เมื่อวานซืน คอควาย ผลไม้สุกมีรสหวานชื่นใจจริงๆ งองู คุณแม่ไปซื้อของที่ตลาด ข้อที่ 5 คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด กอไก่ช่วยด้วย ขอไข่ป้าน้อย คอควายต้นสน งองูกล้วยหอม คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด กอไก่ช่วยด้วย ขอไข่ป้าน้อย คอควายต้นสน งองูกล้วยหอม ข้อ 6 ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ กอไก่แกล้ง ขอไข่เสริม คอควายกรอง งองูขวาง ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ กอไก่แกล้ง ขอไข่เสริม คอควายกรอง งองูขวาง ข้อที่ 7 คำควบกล้ำในข้อใดคล้องจองกับคำว่าขว้างขวาน คำควบกล้ำในข้อใดคล้องจองกับคำว่าขว้างขวาน กอไก่ตรึงตรา ขอไข่กราบไหว้ คอควายพรานไพรงองูกล้วยไม้ คำควบกล้ำในข้อใดคล้องจองกับคำว่าขว้างขวาน กอไก่ตรึงตรา ขอไข่กราบไหว้ คอควายพรานไพรงองูกล้วยไม้ ข้อที่ 8 ข้อใดกล่าวถึงอักษรนำได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ คำที่อ่านออกเสียงพยางค์ที่สองเหมือนมีหอนำ ขอไข่ คำที่มีอักษรสูงหรือกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว พยางค์ที่ออกเสียงแบบมีหอนำ คอควาย คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว งองู คำที่อ่านออกเสียงสามตัว ข้อใดกล่าวถึงอักษรนำได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ คำที่อ่านออกเสียงพยางค์ที่สองเหมือนมีหอนำ ขอไข่ คำที่มีอักษรสูงหรือกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว พยางค์ที่ออกเสียงแบบมีหอนำ คอควาย คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว งองู คำที่อ่านออกเสียงสามตัว ข้อที่ 9 ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสรรชนีย์ กอไก่ คำที่ออกเสียงอะเฉพาะพยางค์หน้า ขอไข่ คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียง คอควาย คำที่ออกเสียงอะเต็มเสียง งองู คำที่ออกเสียงอะกลางคำ ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสรรชนีย์ กอไก่ คำที่ออกเสียงอะเฉพาะพยางค์หน้า ขอไข่ คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียง คอควาย คำที่ออกเสียงอะเต็มเสียง งองู คำที่ออกเสียงอะกลางคำ ข้อที่ 10 คำในข้อใดอ่านออกเสียงอะที่พยางค์หน้ากอไก่ภาชนะ ขอไข่โทรศัพท์ คอควายกรรไกรงองูขโมย คำในข้อใดอ่านออกเสียงอะที่พยางค์หน้ากอไก่ภาชนะ ขอไข่โทรศัพท์ คอควายกรรไกรงองูขโมย ข้อที่ 11 คำที่ใช้รอหันในข้อใดมีตัวสะกด กอไก่คัน ขอไข่มหัศจรรย์ คอควายพรรณนา งองูกันนิกา คำที่ใช้รอหันในข้อใดมีตัวสะกด กอไก่คัน ขอไข่มหัศจรรย์ คอควายพรรณนา งองูกันนิกา ข้อที่ 12 คำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคข้อใดอ่านออก เสียงไม่เหมือนกัน คำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคข้อใดอ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน กอไก่ ลุงบุญธรรมชอบศึกษาธรรมชาติ ขอไข่คำว่าสระน้ำมีสระอะและสระอำ คอควาย ผู้คนแห่แหนไปดูแมวตาเพชรที่เจ้าของหวงแหน งองู กรรมการชุดนี้บ่นว่าตัวเองเป็นคนมีกรรม ข้อที่ 13 ถ้าเห็นคนชรากำลังจะข้ามถนนจะพูดว่าอย่างไรจึงจะเหมาะสม กอไก่ รถเยอะมากเลย เดี๋ยวผมพาข้ามเองนะครับ ขอไข่แก่แล้วยังจะออกไปไหนอีก เดี๋ยวผมพาข้ามเอง คอควาย ระวังนะคุณยายรถเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนรถชน งองู ไม่รู้รถพวกนี้จะรีบไปไหน คุณยายข้ามดีๆนะ ถ้าเห็นคนชรากำลังจะข้ามถนนจะพูดว่าอย่างไรจึงจะเหมาะสม กอไก่ รถเยอะมากเลย เดี๋ยวผมพาข้ามเองนะครับ ขอไข่แก่แล้วยังจะออกไปไหนอีก เดี๋ยวผมพาข้ามเอง คอควาย ระวังนะคุณยายรถเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนรถชน งองู ไม่รู้รถพวกนี้จะรีบไปไหน คุณยายข้ามดีๆนะ ข้อที่ 14 คำในข้อใดมีตัวการันเหมือนกันทั้งสองคำ กอไก่ กษัตริย์ ฤกษ์ ขอไข่ทรัพย์สิน รถยนต์ คอควายอัศจรรย์เหตุการณ์ งองู ไตรรงค์สร้างสรรค์ คำในข้อใดมีตัวการันเหมือนกันทั้งสองคำ กอไก่กษัตริย์ ฤกษ์ ขอไข่ทรัพย์สิน รถยนต์ คอควายอัศจรรย์เหตุการณ์ งองู ไตรรงค์สร้างสรรค์ ข้อที่ 15 คำในข้อใดมีตัวรอที่ไม่ออกเสียง กอไก่ ปราด ขอไข่ ปริศนา คอควาย ปรักปรำ งองู ปรารถนา คำในข้อใดมีตัวรอที่ไม่ออกเสียง กอไก่ ปราด ขอไข่ ปริศนา คอควาย ปรักปรำ งองู ปรารถนา ครบทั้ง 15 ข้อแล้วนะคะ คุณครูขออวยพรให้เด็กๆทุกคนโชคดีนะคะ ได้คะแนนเต็ม 10เต็มทุกๆคนเลย หากเด็กๆนะคะ ฟังไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อแรกได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ